เอ้าซาเล้งไปแล้วตะมัน
ไปแล้วซาเล้งออกแล้วเว้ยหมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้ซ้ายครับซ้าย ซ้ายเข้าโค้งมาแล้วโอ้โหโคตรเท่อย่าชนกูอย่าชนขอร้อง โดดแล้วโอ้ บ้าไปแล้วเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง อย่าเบียดกูสิอย่าเบียดกู อย่าเบียดกู อย่าดันกูสิ อย่าดันที่ตั้งเยอะแยะบอกโทไอ้ข้างหลังนี่เด็กทั้งคู่เลยนี่วะเนี่ย
ก็เนี่ยลูกชายตาทิศเนี่ยไอ้เจ้าโฟกัสกับไอ้เจ้าโชกุนเนี่ย
โอ้โห บอกกันเข้าไปเลยโอ้โหโดด เอ้ยรถกูไว้เก็บขี้ยางบรรลัยหมดแล้ว รถกูเก็บไว้เก็บขี้ยางบรรลัยหมดแล้ว โอ้ยโดดด้วยโดดด้วย เป็นไงเป็นไงแต่งตัวดีด้วยทางขาไปเลยมึงทางไว้ทางไว้ล้อหน้าไม่แตะแล้วขวาขวาขวาเนี่ยมีเอียงเนี่ยกูขอรักมึงหน่อย
เออ อีกคันหน้าล้อเริ่มแบะแล้วล้อเริ่มแบะแล้วอีกคันนำนั่นน่ะล้อฝั่งซาเล้งมันแบะแล้้ว
โอ ยล้อมันไปคนละทางแล้วหน้าสายบังคับให้ดีเฮ้ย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  ที่จะเยอะแยะมึงไปชนทำไมล่ะเนินเนี่ยเป็นไงเฮ้ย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  โอ้โห นอนกันไปเลยเป็นยังไงสะใจ พังจิบหายหมดแล้ว หมดพอเอาเนี่ยแหมนอนแอนนอนแอนเองเหอะแหมเท่ชิบหายเลยนี่ไอเด็กๆข้างหลังด้วยเป็นไงเด็กอยู่ข้างหลังด้วยเฮ้ยล้อหลุด ล้อหลุดแล้ว เฮ้ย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  แหมมึงขี่ไม่ไม่ดูคนข้างหลังเลยพังหมดแล้วยีเวฟใหม่ด้วย
โอ้โห แล้วแข่งกันตั้งสามรอบด้วยตะมั่นมันจะไหวไม่ไหวลูกล้อจะอยู่ได้สามรอบไหมเนี่ย
โอ้โห อีนี่ล้อจะหลุดแล้วด้วยล้อแกว่ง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 อยู่เนี่ย ระวังล้อหลุดระวังล้อแกว่งเฮ้ย เอาดีๆเอาดีๆแหมอีคันที่หนึ่งนี่มันสุดยอดจริงๆเลยมันเทโค้งสุดยอด เอาเอาไอเด็กๆกระกลิ้งมีคลุกคลักคลุกคลักอยู่ในนั้นนะเอา ปะโท เนี่ยโอ้โห โอ้โห แม่งโคตรเท่
โอ้โหเข้าโค้งนี่ตีนชี้มาที่หน้าโคศกเลย
โอ้โห เอ อ มึงมึงมึงนอนเพื่อ มึงนอนเพื่อ โอ้โห เอาอีกหนึ่งรอบโดด โดดไหมโดดพังเป็นพัง หมู่บ้านกูส่งเข้าประกวดถ้ากูชนะวันนี้ยัดหากันทั้งหมู่บ้าน เต็มที่เลย วื ด หายหมดลงหมดลูกเคลื่อนชิบหายหมด โอ้โห
นายเหี่ยวก็งงใจว่าทั้งสนามมันมีกี่คันเนี่ยตะมัน
โอ้โหนี่เด็กๆนี่นี่นี่เป็นไงตัวแดงนี่เสื้อแดงโอ้โห
มันมีอยู่สี่หรือห้า
ให้ทั้งหมดแหละวันเนี้ยเออแจกทั้งหมดแหละ แม
แต่ในใบสมัครเนี่ยมันมีหกเอ๊ะมองไปมันเจอสี่
่ เอา ไง หมดการเฮ ภาพกีฬามันมันมาแล้วกูว่าแล้วภาพกีฬามันมันเอาแล้วหกคเมนทั้งคู่ เออตีลังกา
โดนเด็กแซงก็ให้เลยหลบด้วยหลบด้วย
เอาโดนเด็กแซงแล้ว โดนเด็กเอ้ย
อ้าวอีนี่มาเทอยู่นี่
ตีลังกาไปหนึ่งคัน
โอ
แม่
้
กูว่าแล้วมึงเอาจนได้ กู้ภัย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  กู้ภัยมาดูหน่อยอย่าอย่าดึงอย่าดึงเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
เออเอาละเป็นรอบสุดท้ายด้วย
ไม่เป็นไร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 
เออถมตามหมักลุกเกียมเลย
ไม่เป็นไรแล้ว เออเอออ่าโอ้โห โอ้โห ขนาดคว่ำไปทิ้งแล้วนะ
มึงไปฝึกมาจากที่ไหนกันเนี่ย
เออ
ผมโอ้โห เป็นไงผู้ชมทางบ้านดูในจอทีวีนี่ไอ้คันนี้ผู้นำเมื่อกี้มันเทกระจาดไปทีแหมตัวถ่วงมานี่สุดยอดเลย
โอ้โห แล้วกล้องไม่ได้จับไว้ด้วยเฮ้ยล้มเข้าไปแล
เรียบร้อ้ย
วพอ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 เอาละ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 
อีคันสีบอลครับที่หนึ่ง
เอาละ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 โอ้โหโอ้โห
อ่า อีคันแดงครับที่สอง
อ่าอยู่ที่ไหนวะแม่โคตรเท่แม่โคตรเท่ โอ้โห
เออ รถเด็ก
มาทั้งหมดเลยมาทั้งหมดเลย
เอ้ยโฟกัสที่สาม